คุณประโยชน์ของมันคือ
ไอ้ตัวนี้ก็คือใช้ในเรื่องของเอ่อรักษาโรคกรดไหลย้อนแล้วโรคกระเพาะนะครับยาโรคกระเพาะทุกวันนี้ในโลกเราเนี่ยนะครับพูดได้เลยว่าไม่มียาที่รักษาโรคกระเพาะได้จริง
ครับ
นะครับมันเป็นเพียงแค่บรรเทา
ฮะ
เพราะว่าเอ่อเอ่อไอยาแก้อักเสบต่างๆเราไม่สามารถจะดูดซึมเข้าในกระเพาะอาหารได้
ฮะ
นะครับในในในขณะที่เราปวดท้องตรงนี้อยู่นะครับแต่ยาตัวนี้นะครับเราเราทำเป็นขมิ้นชันในรูปของไมเซลซึ่งอนูมันจะใหญ่กว่าระดับนาโนนะฮะ
ฮะ ฮะ
เอ่อมันจึงสามารถจะซึมเข้าไปสู่ในกระเพาะอาหารเพื่อลดอาการอักเสบพอลดอาการอักเสบปุ๊บเนี่ยไอไอร่างกายที่จะสั่งสารก็เรียกว่าสารไซโตไคน์
ฮะ
ออกมาเนี่ยพอสารตัวนี้หลั่งออกมาเนี่ยกระเพาะก็จะเกิดการหลั่งกรดกรดเกลือหรือไฮโดรคลอริกออกมาก็ทำให้ปริมาณของกรดมันเยอะก็เรียก
ฮะ ฮะ
hyperacid นะครับปริมาณกรดที่สูงสิ่งที่เราทำได้ทุกวันนี้คือเรากินด่างลงไป
อ่าให้มันเป็น balance
พอกรดมาเจอด่างมันก็ balance ลงมามันก็
อ่า
pH ลงมาปกติแต่เป็นเพียงชั่วชั่วครู่แค่นั้นเอง
ฮะ อ่า
แล้วอีกอีกสักระยะต่อมามันก็กดกลับขึ้นมาเป็นอีก
กลับขึ้นมาอีก แต่อันนี้
ไอ้ตัวนี้คือมันสามารถเป็นลดอาการอักเสบของของในในแผล
ไปเป็นที่ต้นตอเลย
ต้นตอเลยไปรักษาแผลอักเสบในกระเพาะพอรักษาแผลอักเสบในกระเพาะก็ทำให้อาการอักเสบลดลงพออาการอักเสบลดลงการหลั่งไซโตไคน์ก็ลดลงนะครับแล้วแล้วทำให้กรดต่างๆก็จะลดลงนี่คือแก้ต้นเหตุ
อ๋อ อันนี้มีอย.ด้วย
มีอย.เรียบร้อยแล้วครับ
ทุกอย่างผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เพราะว่าไม่งั้นเรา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 จะประกวดไม่ได้เลยครับเพราะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่สมบูรณ์
อ๋อคือต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะคือปุ๊บวันวันนี้ถ้าวางขายก็ขายได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ถึงจะไปเข้าประกวดได้
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นงานวิจัยในห้องแลบแล้วก็ไปประกวดกับเขาเขาไม่เอา
อ๋ออย่างนั้นเขาเขาก็แทบจะก็จะแทบไม่ตกไปเลย ครับแล้วก็แล้วก็อย่างหนึ่งถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการการจดลิขสิทธิ์ทางปัญญาหรือ
อ๋อ ฮะ
patent ไว้แล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราได้คะแนนในการประกวดเพิ่มมากขึ้น
ฮะ โอ้แน่นอนมันเป็นไอเดียของเราซึ่งอันนี้ก็จดทุกอย่าง
ครับ ใช่ครับ เรียบร้อยแล้วครับนี้ได้หมดแล้วครับ
อันนี้คือมีวางขายแล้ว
ครับผม
เคอร์มาแม็กซ์อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าฮะครับ
ครับแล้วนอกนอกเหนือจากนั้นที่ที่ผมจะทำเป็นในรูปของเครื่องดื่มแล้วนะครับผมก็ยังมาทำเป็นแคปซูลอันนี้จะสะดวกต่อการต่อการพกพาไปไหน
แต่ว่าคุณประโยชน์เหมือนกัน
เหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันในแง่ที่เราเราเรากำลังปวดกระทันหันเลยเนี่ยดื่มตัวนี้เข้าไปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่ห้านาทีเนี่ยอาการจะหยุดไปทันทีเลย
คุณสมบัติ
อันนี้พิสูจน์มาเยอะมากเลยครับทุกคนก็ยอมรับหมด
ผมเองก็มีปัญหาเรื่องฮะ
ครับเดี๋ยวจริงๆเราใช้เพียงน้อยในในปริมาณที่นิดเดียวนะครับ
ฮะ
ของของสารเคอร์คูมินอยด์เนี่ยก็สามารถดูดซึมไปที่กระเพาะนะครับเป็นลดอาการอักเสบในในในจากแผลในกระเพาะเนี่ยนะครับ
ฮะ
ได้แล้วจากนั้นนะครับพอพอหลังจากเคลื่อนไปที่ลำไส้เล็กนะครับก็จะดูดซึมผ่านเส้นเลือดดำไปที่ตับ นะครับก็ดูดซึมไปเส้นเลือดดำไปที่ตับเนี่ยนะครับก็ไปลดอาการอักเสบในตับ
ฮะ ครับ
จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ดื่มเหล้าด้วย นะครับ
อันนี้คือตลอดระยะเวลา สี่ถึงห้า ปีก็คือวิจัยแบบนี้
ทำทำวิจัยเรื่องนี้มา
แล้วก็ไปประกวด
ครับ
ก็คือเอาผลงานเนี่ยไปประกวดในต่างประเทศ
ใช่ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงไต้หวันและล่าสุดรัสเซีย
ที่กรุงมอสโกประเทศรัสเซียครับ
นะครับสดๆร้อนๆเลย
ใช่ครับ
นะอาจารย์สดๆร้อนๆนี่คือเราได้รางวัลประเภทไหนยังไงครับ
ได้ได้รางวัลตัวนี้ครับได้รางวัลอะคิมิดิสนะครับเป็นเหรียญทองอะคิมิดิสที่ประเทศรัสเซีย
ขออนุญาตนะฮะนี่นะครับขออนุญาตหยิบมาเลยนะฮะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับได้เลยครับได้เลยครับ นะครับ ซึ่งมีอยู่เพียง
โหเป็นเหรียญทองนี่นะฮะ
ครับซึ่งมีอยู่เพียงไม่กี่เหรียญนะครับที่เราได้มา
อ๋อ
ครับ
เป็นเหรียญทองเลยนะฮะ
ครับผม
อ๋อเขียนเป็นภาษาโทษนะครับภาษารัสเซียอ่านไม่อ่านไม่ออกด้วยนะครับ
ครับ ภาษารัสเซียครับ ครับครับครับนอกจากนั้นนะครับเรายังได้รางวัล งานงานวิจัยที่มี ที่มี innovation หรือมีนวัตกรรมนะครับ
ฮะ
ในในในงานด้วยก็เรียก Special Prize นะครับ
ครับ
อีกหนึ่งรางวัลครับผม
ในงานเดียวกันนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่นะครับ
ครับผม
อืม อุ้ย โอ้
ครับ
สวยงามมากนะครับแสดงแสดงว่าเหรียญทองนี่คือเป็นเรื่องของ
ครับครับ แต่ละประเทศมาครับ
เป็นเป็นเรื่องของเป็นเรื่องของนวัตกรรม
งานวิจัยล้วนๆใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
เอ่อก็คือว่าจากพอเราทำงานวิจัยเรื่องขมิ้นชันละลายน้ำแล้วนะครับคุณทินครับ
ฮะ ครับ
จากนั้นขึ้นมาเนี่ยเราเราก็เอาเอาผลงานตัวนี้นะครับมาต่อยอด
อืม อืม
ทำเป็นผลิตภัณฑ์
อืม
ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นเนี่ยครับก็ส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากขมิ้นชันเป็นองค์ประกอบ
ข้างหน้านี้
ร่วมกับสมุนไพรตัวอื่นๆนะครับอย่างตัวแรกที่เราเอาไปประกวดที่ฮ่องกงนะครับก็เป็นสมุนไพรตัวนี้นะครับ
อืม ครับ ครับ
คือขมิ้นชันที่อยู่รูปของละลายน้ำนะครับ
ฮ่องกงนี่ได้เหรียญอะไรมาฮะอาจารย์
ได้ได้ได้เหรียญทองครับได้เหรียญทองเหรียญทองครับได้เหรียญทองเอ่อฮ่องกงคือได้ได้เหรียญรางวัลตัวนี้ครับได้เหรียญทองควบคู่กันกับเอ่อรางวัลถ้วยรางวัลเอ่อ
เหรียญทองเหมือนกันนะฮะ คือตัวนี้ นี่นะฮะ
อันนี้อีกหนึ่งรางวัล
อันนี้คือคู่กันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับนี่เป็นรางวัลที่มีงานเอ่อที่มีงานนวัตกรรม
ของฮ่องกงนะฮะ
ครับ
อ๋อนี่นะฮะ
ครับนี่เป็นเหรียญงานจากเอ่อฮ่องกง
Special Award เหมือนกันนะครับนี่คือปีที่แล้วเองนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับเมื่อปลายปีที่แล้ว
ก็ ก็ถือว่าสดๆร้อนๆเหมือนกันนะครับ
สดๆร้อนๆเหมือนเหมือนกันครับ
นะครับ
ครับผม